เอาอีกแล้วถอนตัวทีมชาติอีกหนึ่ง อิชิอิปวดหัว การท่าเรือ เอฟ ซี ตั้งอเล็กซานเดร์ กาม่า คุมทีมลุยไทยลีก สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ช่องเตะติดหูสวัสดีครับ วันนี้จะมีข่าวสารมาให้ติดตามรับชมกันนะครับ ถ้าถูกใจคลิปสไตล์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และท่านผู้ชมสามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่อไปจากช่องของเรานะครับ ไปเราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ ศศลักษณ์ไหประโคนถอนตัวทีมชาติไทยชุดใหญ่เดือนมิถุนายนนี้เนื่องจากบาดเจ็บจากเกมชิงรีโวครับอิชิอิเรียกชานนท์ธรรมาจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดขึ้นแทนทันทีและก็มามีประเด็นกันอีกแล้วนะครับ ทีมชาติไทยของเราที่จะทำการเตรียมทีมแข่งขันในศึกฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนนี้นะครับ ในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้เป็นแมตช์กระชับมิตร โดยทีมชาติไทยของเรานะครับ จะพบกับทางด้านอินเดียนะครับ และวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ จะพบกับเติร์กเมนิสถานในรายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนะครับ กลุ่ม ดี นัด สอง นะครับ ซึ่งทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมาซาทาดะ อิชิอิ เฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับ ได้รับหนังสือขอถอนตัวของศศลักษณ์ไหประโคนนะครับ ดาวเตะจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มีอาการบาดเจ็บ หลังจบการแข่งขัน football รีโวคัพ สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นะครับ ในรอบชิงชนะเลิศที่ผ่านมา ซึ่งเป็นนักเตะรายที่สองนะครับ ต่อจากสุประโชคสารชาติที่ถอนตัวไปก่อนหน้านี้นะครับ ด้วยอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกัน และทางอิชิอิกับทีมงานสตาฟโค้ชทั้งหมดนะครับ ได้ตัดสินใจเรียกชานนท์ธรรมา แบ็กซ้ายจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ขึ้นมาทดแทน โดยนักเตะรายนี้นะครับ เคยได้อยู่ในแคมป์ฝึกร่วมกับทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม มาก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่ายินดีนะครับ กับทีมชาติไทยของเรา กับการถอนตัวของนักเตะ ซึ่งนักเตะตัวหลักๆทั้งนั้นนะครับ ที่ถอนตัวต้องมาคอยดูกันนะครับ ว่าจะมีถอนเพิ่มอีกหรือไม่ มาซาดะ อิชิอิจะแก้ปัญหาอย่างไร ทิศทางทีมชาติไทยจะไปในทิศทางใด ฝากติดตามให้กำลังใจทัพช้างศึกด้วยนะครับ ไปกันต่อที่ข่าวต่อไปนะครับ อเล็กซานเดร์ กาม่า กุนซือแชมป์ สิบสอง รายการ รับตำแหน่งเฮดโค้ชการท่าเรือ เอฟ ซี อย่างเป็นทางการ เตรียมประเดิมสนามไทยลีก สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก เริ่มปรีซีซั่น เก้า มิถุนายนนี้ การท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ ประกาศแต่งตั้ง อเล็กซานเดร์ กาม่า กุนซือชาวบราซิลนะครับ วัย ห้าสิบเจ็ด ปี เข้ารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่อย่างเป็นทางการนะครับ เตรียมทีมสู้ศึกรีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก การแต่งตั้งครั้งนี้นะครับทำให้กาม่ากลายเป็นเฮดโค้ชชาวบราซิลคนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ และเป็นสโมสรที่ ห้า ของเขานะครับในไทยลีก ซึ่งต่อจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เชียงรายยูไนเต็ด เมืองทองยูไนเต็ด และลำพูนวอริเออร์ สโมสรล่าสุดนะครับ อเล็กซานเดร์ กาม่า ถือเป็นหนึ่งในกุนซือต่างชาตินะครับ ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในบอลไทย ด้วยผลงานนะครับ คว้าแชมป์รวม สิบสอง รายการ แบ่งเป็นกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจำนวน แปด รายการนะครับ กับเชียงรายยูไนเต็ด สี่ รายการ ล่าสุดนะครับเจ้าตัวพาลำพูนวอริเออร์เข้าทะลุเข้าชิง football ถ้วยรีโวครับได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับก่อนสโมสรจะพ่ายให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในนัดชิงชนะเลิศนะครับนอกจากประสบการณ์ในไทยลีกนะครับกาม่ายังเคยทำหน้าที่นะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมชาติเกาหลีใต้ชุดความดับสามเอเชียนคัพ สองพันสิบเอ็ด และเคยคุมทีมในเคลีกหนึ่งกับเดกู เอฟ ซี นะครับประเทศเกาหลีใต้ในปี สองพันยี่สิบสอง การกลับมาคุมทีมในครั้งนี้ของกาม่านะครับถูกจับตามองอย่างมากว่าเขาจะพาสิงห์เจ้าท่ากลับมาลุ้นความสำเร็จได้มากน้อยเพียงใดในฤดูกาลใหม่นะครับที่กำลังจะมาถึงและก็รอติดตามกันนะครับว่าผลงานของการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับจะไปในทิศทางใดกาม่าจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับและการท่าเรือจะจบในลำดับที่เท่าไหร่จะสามารถคว้าแชมป์ไทยลีกในครั้งนี้ได้หรือไม่นะครับและนี่ก็เป็นข่าวสารของวันนี้ที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ